HORO BRIEF สรุปดวง 10 นาทีกับอาจารย์มุก
สวัสดีค่ะชาวช้อนส้อมทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็สวัสดีชามพลอยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ทุกคนคะอย่าลืมนะคะ อยากดูเรื่องอะไรกันนะคะ สามารถ กดเข้าไปคำอธิบายใต้คลิปนะคะ มีหมุดเวลาไว้ให้นะคะ ข้ามเรื่องไปได้เลยค่ะ มีทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ และแก้ไขเสริมดวงค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงลัคนาราศี
เมถุนค่ะโอเค
เมถุน ค่ะ
อ้าว
แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งให้เราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะโอเคงั้นเราเข้าเรื่องการงานของเมถุนเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยนะคะชาวเมถุนจริงๆแล้วอ่ะถือว่าเป็นธาตุลม แต่ว่าเป็นปลายธาตุฉลาดเร็วคิดเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วอ่ะแบบ
ตดเก่ง
<laughs> อย่างนี้เลย
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เฮ้ยแต่ปลายธาตุดีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเอาแค่เรื่องธาตุอย่างเดียวเนี่ยเมถุนเนี่ยเขาจะมีบั้นปลายชีวิตที่ สบาย
อืม
นะคะ
ได้ยินอย่างนี้ก็ดีใจละ
ดีใจดีใจกับชาวเมถุนด้วยโอเคแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราต้องมาดูกันในเรื่องของแบบดาวภายในดวงดาวของเขาด้วยนะคะแต่ละบุคคลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นลัคนาอะไรหรือว่าใครอยากจะรู้ว่า ชีวิตตัวเองเป็นอย่างไรในพื้นฐานดวงนะคะสามารถที่จะแอด ไลน์นะคะ HORO BRIEF ได้เลย จะขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็
ค่ะ
สามารถที่จะติดตามการไลฟ์ของเราเรื่อยๆสนุกสนานกันนะคะในช่องโหนกระแสนะคะทุกๆวันเสาร์
ค่ะ เราจะไลฟ์กันใน Facebook Page นะคะ ชื่อว่า HORO BRIEF เหมือนกันค่ะ
ใช่จริงๆเรามีทุก channel ชื่อ HORO BRIEF กดหากันได้เลย
ใช่
โอเค
ค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยเรื่องการงานเลยค่ะ
ค่ะ การงานนะคะการงานเนี่ยบอกเลยว่าสำหรับชาวเมถุนในเดือนมีนาปี65เราดูที่ดาวพฤหัส
ค่ะ
และดาวพฤหัสจริงๆมันอยู่ในภพสุภะก็คือความสำเร็จ นะคะความแบบ คือมันอยู่ตรงเนี้ยดีมาสักพักแล้วอะบอกงี้แล้วกันแล้วในต้นเดือนเนี่ยมีดาวอาทิตย์กับดาวพุธอะ มาอยู่ด้วย
ค่ะ
ค่ะเพราะดาวอาทิตย์กับพุธและก็ดาวพฤหัสอยู่ด้วยกันในภพสุภะในช่วงต้นเดือนถามว่าดีไหมดีดีมากปังมากเดือนนี้เพราะว่าตอนกลางเดือนไปถึงปลายเดือนดาวอาทิตย์กับดาวพุธอะที่เป็นดาวที่แบบพวกดีลต่างๆและสำเร็จเนี่ยคู่เนี้ยมันไปอยู่ในตำแหน่งการงานต่อเลยพอมีอยู่ในตำแหน่งการงานดีลที่มีคุยหรือดีลที่มีคิดไว้หรือดีลที่ขอผู้ใหญ่ให้ช่วย
ค่ะ อืม
ก็จะสำเร็จแต่บอกก่อนว่าปากเปื่อยปากแฉะพอสมควร
อืม อ๋อ
คือจะเหนื่อยพอสมควรปากเปื่อยปากแฉะพอสมควรเพราะอะไรเหมือนแบบ ต้องมัน มันเหมือนแบบมันมีเรื่องที่ต้องคุยเยอะอ่ะแล้วก็แบบเจรจาไม่หยุดไม่หย่อนคนที่ต้อง present อย่างเงี้ยก็ present ไม่หยุดไม่หย่อนกว่าจะได้งานมา
อืม
แต่ถามว่าดีไหมดีปังปังมากนะคะงานเข้าสุดๆ
ค่ะ ค่ะ แล้วการเงินล่ะคะ
การเงินเนี่ยในช่องกระดุมพระเป็นกรกฎเนอะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มันมีดาว3ดวงที่เล็งอยู่และดาว3ดวงที่เล็งเนี่ยเป็นดาวที่มีตำแหน่ง
อืม
แข็งแรงทุกดวง
อื
ทั้งดาวอังคารเป็นอุดทั้งดาวศุกร์เทวีทั้งดาวเสาร์เป็นเกษตร
ม โอ้โห
ทุกอันแข็งแรงหมดอยู่ตรงนั้นน่ะด้วยการเต็มเดือนเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งสิ่งที่กระทบอะคืออะไรก็คือบอกเลยนะคะมองว่าเดือนนี้มีสิทธิ์มีลาภลอยนิดๆนะคะเงินเข้าแบบไม่รู้เรื่องอยู่นะคะ
อืม ก็คือเดินไม่ติดพื้นลอยนิดๆอ่า
ใช่ลอยนิดนิดลอยรับเงินลอยรับเงินดุยดุยมันไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่บอกก่อนว่า โชคลาภถือว่ามาดีเพราะอะไรมันมีดาวเกตกับดาวมฤตยูอยู่ในช่องลาภะถามว่ามาดียังไงถ้าคุณอธิษฐานขอพร
อืม ค่ะ
ขอให้ได้เงินได้ทองโดยที่ไม่ตั้งใจหรืออะไรก็ว่าไปหรือสิ่งที่คุณเจรจาการงานแล้วขอให้มันได้ คุณมีสิทธิ์
ค่ะ
นะคะคุณมีสิทธิ์จริงๆดังนั้นเนี่ย ให้คุณแบบมีความตั้งใจอ่ะมีความตั้งใจในเรื่องของการเงินรับรองว่าดีแล้วก็เด็กหรือว่าผู้หญิงอ่ะมีสิทธิ์ให้ลาภให้โชค
ค่ะ
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะดิวเจรจาเราได้เงิน
อืมความรักค่ะ
ความรักเนี่ยดาวความรักของชาวเมถุนน่ะเป็นดาวพฤหัส
อืม
ต้องขอเคลียร์คอนิดนึงในเรื่องของความรักกลัวทุกคนแบบกระตุกกระตุก เป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสอยู่สุภะมาบันเนิ่นนานเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าดีไหมภาพรวมอ่ะไม่แย่เลยแต่ว่าเนื่องจากว่าในเดือนนี้ทั้งเดือน
อืม
ดาวอังคารและดาวศุกร์ที่มันบ่งบอกถึงเรื่องของความแบบกระชุ่มกระชวยในเรื่องความรักอ่ะมันไปตกมรณะพอมันไปตกมรณะสิ่งที่เกิดขึ้นความกระชุ่มกระชวยมันก็หายไป
อืม อ๋อ
พอมันหายไปมันก็เหมือนกับแบบก็ไม่อยากให้ทำงานหนักมากจนความรักจืดจาง
อืม
คนมีคู่คุณก็ต้องดูแลแบบอย่าให้มันจืดจางนะ
ดูแลใส่ใจ
ดูแลใส่ใจอย่าให้มันจืดจางส่วนคนที่ ไม่มีคู่นะคะก็ตั้งใจทำงานกันก่อน
อืม <laughs>
<laughs> เพราะว่าคุณก็ไม่ได้แคร์สื่อแคร์อะไรอยู่แล้วกับความรักเข้าใจป่ะ
เดือนนี้เป็นเรื่องที่ต้องแข่งงานและเงิน
เดี๋ยวนี้ งานและเงินในเรื่องงานและเงินมาก็กอบโกยกันไป
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องสุขภาพเป็นไงคะ
สุขภาพนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าดาวอังคารกับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูแล้วมันไปอยู่ในตำแหน่งมรณะเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันมาจากวินาศปุตตะลาภะอริคือเอาง่ายๆก็คือตรงพวกนี้เวลามันเข้ามาในตำแหน่งมรณะสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะต้องระมัดระวังอาการเจ็บป่วยหรืออาการบาดเจ็บกระทันหันนึกออกปะคือมันจะเหมือนแบบกระทันหันน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อฉีกอันนี้ก็ยังต้องระวัง
อืม ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมคะกล้ามเนื้อเนี่ยยังต้องระวังแล้วก็เรื่องปากเสียงอุบัติเหตุทะเลาะวิวาทอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะนะก็
อืม
บุตรบริวารหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้ใจเย็นๆเวลาคนมันแบบปากเปื่อยปากแฉะแล้วพูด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 แล้วมันก็จะหงุดหงิดบ้างไง
อืม อ่า
พอมันไม่ได้ดั่งใจมันก็แบบโอ้โหจบเลยจ้า
ก็พยายามมีสติดีกว่า
ใช่พยายามมีสติหน่อยนะคะคนแบบคนโมโหถือว่าโง่คนเมาถือว่าบ้าไอ้เชฟพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้
คน ท่านผู้ชมก็
สักอย่างก็พิมพ์มานะคะมันคืออะไรน่าจะใช่นะคะอะไรโมโหหรืออะไรสักอย่างอะ
พิมพ์มาค่ะ <laughs>
<laughs> นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย control ไว้ค่ะเพราะว่าในเมื่องานมาเยอะถ้าสติเรามีรับรองว่าทุกอย่างทุกคนได้ช่วยเหลือกันแต่ถ้ามันหลุดเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
คือมันก็ความสัมพันธ์หรือว่าการทะเลาะกันน่ะมันก็ไม่เกิดประโยชน์
อืมก็กระทบได้
ใช่มันเป็นแผลทางใจระยะยาวนะคะ
ค่ะ ใช่ แก้ไขเสริมดวงเลยค่ะ
แก้ไขเสริมดวงจริงๆแล้วอยากบอกเลยเดือนมีนายังไงก็ตามเนี่ยราหูย้ายยังไงก็ต้องเชียร์ให้ไปไหว้ราหูก่อนนะคะวันที่12มีนาหรือและดีกว่าและวันที่30มีนาแต่30มีนาเป็นช่วงที่ราหูย้ายตอนคืน
ค่ะ
2 ทุ่มกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย is a must
อืม
คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดใครที่เชื่อนะคะใครที่เชื่อว่าการไหว้ราหูแล้วมันดีนะคะราหูของคุณเนี่ยจะย้ายจากภพวินาศไปลาภะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีในไลฟ์คุณไปดูในไลฟ์ได้เรามีลงไว้อยู่นะคะเรื่องราหูย้ายโหนกระแสค่ะลอง ไปชมดูค่ะว่ามันมีผลกระทบยังไงกับชาวเมถุนบ้างแต่บอกเลยว่าต้องไปไหว้ค่ะราหูย้าย30มีนานี้
อืม
ค่ะแล้วก็ถ้าอยากได้โชคลาภนะคะให้ถือศีลกินเจกินมังค่ะ อย่างน้อยก็ถือศีลวันเกิดก็ได้ค่ะรับรองว่า
ถือศีลห้าก็ได้ค่ะอืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยทำบุญลงศพอะไรเงี้ยรับรองว่ามีสิทธิ์ที่จะได้ลาภเข้ามาค่ะลาภลอย
ค่ะ สรุปให้เลยค่ะอาจารย์
สรุปก็คือการงานปัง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 มากจริงๆปังไปปักฉัดแต่ปังสุด
อืม แต่การเงินก็ยังดีอยู่
ๆยังดีอยู่ค่ะรับรองว่าลอยไปได้รับเงินเลยค่ะ
ส่วนความรักก็คนมีคู่ก็ระวังปากเสียงกันนิดนึงต้องมีสติในการพูดจา
ใช่ เรียกงี้ดีกว่าเรียกว่า คนมีคู่ไม่ทำการบ้าน
อืมไม่ค่อยหวาน
ทำแต่งานแต่ไม่ทำการบ้านเลย
อ่า
นะส่วนคนไม่มีคู่ก็งานลุยไป
ทำงานก่อน <laughs>
งานลุยไปจ้า
ค่ะสุขภาพเป็นยังไงคะ
ระวังเนี่ยแหละเรื่องอุบัติเหตุเรื่องปากเสียงเรื่องทะเลาะวิวาทนะคะ
อ่า ค่ะแก้ไขเสริมดวงก็ยังต้องไปไหว้พระราหูอยู่กันนะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายค่ะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
โอเค
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ